ก็วันนั้นละค่ะเป็นวันสัมภาษณ์งานของหนูพอดีหนูไปสัมภาษณ์งานสายก็เลยโดนทำโทษให้เป็นแม่บ้านไปด้วยนะคะ
เชิญ
แย่ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อกรณ์นะครับ ทางบริษัทโทรไปให้ผมมาสัมภาษณ์งานครับ
หรอ
ครับ
งั้นก็นั่งรอก่อนแล้วกันนะ เพราะว่าอีกคนนึงยังมาไม่ถึงเลยอะฉันจะสัมภาษณ์พร้อมกันทีเดียว
ได้ครับ
นี่ก็สายแล้วไม่เห็นมาสักทีเลย ก็เริ่มสัมภาษณ์เลยแล้วกัน
ครับ
ไหนมาดูสิ
ขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะคือเออดิฉันมาสายค่ะขอโทษด้วยค่ะ
นี่ แค่มาสัมภาษณ์งานเธอยังไม่มีวินัยเลย แล้วเธอจะทำงานที่นี่ได้ยังไง ช่วยมาก
เออคือดิฉัน มีเหตุฉุกเฉินจริงๆนะคะขอโทษค่ะเออให้โอกาสฉันเถอะนะคะ
นี่ไม่รู้ว่าฝ่ายบุคคลเนี่ยเขาให้เธอผ่านเข้ารอบสัมภาษณ์ได้ยังไงนะ มีแต่ข้ออ้างข้อแก้ตัว น่าเบื่อ
ผมว่าเขาอาจจะมีความจำเป็นจริงๆก็ได้นะครับ
พวกแกเนี่ยมันเป็นพวกสมองน้อยเหมือนกัน มันก็ต้องเข้าข้างกันอยู่แล้วแหละ
ฉันอยากทำงานที่นี่จริงๆนะคะให้โอกาสฉันเถอะนะคะเออให้ฉันทำอะไรฉันก็ยอมค่ะ
เธอแน่ใจนะ ว่าเธอทำได้
แน่ใจค่ะ
เอ้า ไอ้ ทำไมมาทำความสะอาดอ่ะ ไม่ไปทำงานของเธอเหรอ เอกสารนี่เพียบเลยนะ
ก็ ฉันยังทำตรงนี้ไม่เสร็จอ่ะ เดี๋ยวต้องมีกวาดห้องประชุมอีกด้วยนะ
ทำทำไม ไม่ต้องทำหรอก ไปทำงานของเธอเถอะ
จะไม่ให้ฉันทำได้ไง เดี๋ยวผู้จัดการก็ไล่ฉันออกพอดี ช่วงเนี้ยผู้จัดการบอกว่าแม่บ้านขาด ก็เลยให้ฉันน่ะทำงานแม่บ้านไปด้วยถือเป็นการลงโทษที่ฉันมาสัมภาษณ์สายเมื่อวานน่ะ
บ้าไปแล้วเหรอ เราสมัครงานตำแหน่งฝ่ายบัญชีนะ ไม่ใช่แม่บ้าน นี่มันเกินไปหรือเปล่าไอ้
นี่ ยืนคุยอะไรกัน นี่อะไรไม่มีงานทำเหรอถึงได้มาชวนเพื่อนคุยแบบเนี้ย
มีครับผู้จัดการ
มีแล้วทำไมไม่ไปทำล่ะ มายืนบื้อทำอะไร
ครับ
ส่วนเธอไอ้ เดี๋ยวถ้าทำงานตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ยนะ ไปล้างห้องน้ำด้วยตอนบ่ายมีประชุม
ค่ะคุณอาย
รอบ
ครับ ไอ้ งั้นงานของเธออะเดี๋ยวฉันทำให้ก่อนนะ
ขอบคุณมากนะก๊อตเดี๋ยวฉันจะรีบไป
โอเค ไอ้เอกสารของเธออะฉันทำให้แล้วนะ
ขอบใจมากนะก๊อต
ไม่เป็นไร
สวัสดีค่ะ
ฮัลโหลจ้า หนู ผมเองนะ เอ่อที่เป็นลมเมื่อวานก่อนไง หนูจำได้ไหม
อ๋อค่ะจำได้ค่ะ โทรมาพอดีเลยหนูอยากจะเอานาฬิกาคืนคุณด้วยค่ะ วันนั้นตอนคุณอยู่โรงพยาบาลนะคะคุณหมอถอดนาฬิกาของคุณฝากไว้ที่หนูค่ะ
อ๋อเออไม่เป็นไรไม่เป็นไร ผมให้เพราะว่าเป็นสินน้ำใจ ไม่ต้องเกรงใจผมหรอกนะ เอ่อพอดีผมโทรมาเนี่ย ก็อยากจะเลี้ยงข้าวหนูเพื่อเป็นการตอบแทนนิดหน่อย เที่ยงนี้หนูพอที่จะว่างไหม
อืมเที่ยงนี้เหรอคะ เออ ได้ค่ะแต่หนูไปได้ไม่นานนะคะ
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไร แค่มาผมก็ดีใจแล้ว งั้นเจอกันตอนเที่ยง ร้านข้างบริษัทลิขิตนะ
เออค่ะสวัสดีค่ะ ก๊อต เดี๋ยวเที่ยงเนี้ยฉัน ออกไปทำธุระข้างนอกนะ ถ้ามีอะไรรีบด่วนก็โทรมาหาฉันเลยนะ
ได้เลยแก
ขอบคุณมาก สวัสดีค่ะ
อ๋อสวัสดีจ้ะหนูนั่งก่อนเลย
ขอบคุณค่ะ
อืม
รอนานไหมคะ พอดีหนูเพิ่งเคลียร์งานเสร็จอะค่ะ
<laughs> ไม่นานหรอกจ้ะเอ่อว่าแต่หนูทำงานอยู่แถวนี้เหรอ
ใช่ค่ะบริษัทลิขิตอยู่ฝ่ายบัญชีถัดไปอีกสองซอยนี้เองค่ะ
อ๋อหนูนี่เก่งนะที่ทำงานที่บริษัทนี้พี่อย่าชื่นชมหนูนะ
แต่ตอนนี้หนูโดนผู้จัดการทำโทษอยู่อะค่ะ ก็วันนั้นละค่ะเป็นวันสัมภาษณ์งานของหนูพอดีหนูไปสัมภาษณ์งานสายก็เลยโดนทำโทษให้เป็นแม่บ้านไปด้วยนะคะ
ฮะ แบบนี้ก็มีด้วยเหรอ
ค่ะคือแม่บ้านคนเก่าเขาลาออกผู้จัดการยัง หาคนใหม่ไม่ได้ก็ให้หนูช่วยไปก่อนนะคะ
โอ้โห
นั่นมันไอพนักงานใหม่นี่ มากินข้าวสนิทสนมขนาดนี้กับท่านประธานได้ไง ฉันเป็นพนักงานที่บริษัทนี้ไปตั้งนาน ฉันยังไม่เคยได้เข้าใกล้ท่านประธานเลย เฮ้ย หรือว่า จะเป็นเด็กเลี้ยงของท่านประธาน ไม่ได้แล้ว ฉันต้องเก็บหลักฐานไว้ ฉันจะไม่ปล่อยให้เรื่องแบบเนี้ยผ่านไปแน่นอน ฉันจะไปฟ้องภรรยาของท่านประธาน ให้เขารู้ไปเลย ว่าสันดานเด็กใหม่มันเป็นยังไง
เอองั้น งั้นหนูทานข้าวก่อนดีกว่าป่ะ
เอ่อขออนุญาตนะคะ ฮัลโหล
ไอ้แกอยู่ไหนวะเนี่ยรีบกลับมาออฟฟิศเร็วผู้จัดการเนี่ยถามหาแกดูท่าทางแล้วแม่งหงุดหงิดมากเลย
ก็ฉันออกมากินข้าวข้างนอกไง
แกรีบกลับมาเลยนะ ไม่งั้นฉันโดนอาละวาดแน่
โอ้ย เออเออเดี๋ยวฉันจะรีบไป
อืมมีอะไรหรือเปล่าจ๊ะหนู
เออพอดีผู้จัดการตามตัวหนูแล้วค่ะ ถ้าหนูไปช้าเนี่ย โดนลงโทษอีกแน่เลยค่ะ
อะไรกัน นี่หนูเพิ่งมาถึงเองนะเนี่ย เอ้ยว่าแต่ไม่เป็นไรหนูกลับก่อนเลยก็ได้จ้ะไว้เดี๋ยวเราเจอกันครั้งหน้าก็ได้
ขอบคุณมากนะคะ
อ่ะจ้ะจ้ะ เอ้ย
ขอโทษด้วยค่ะ
อืม มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นได้ยังไง มีคนเอาผมอะไปพูดเสียหายหายว่าผมไปมีอะไรกับพนักงานใหม่ที่ชื่อว่าไอซ์
ใช่ครับผมเห็นคนทางออฟฟิศเนี่ยเขาพูดว่าท่านประธานเลี้ยงเด็กอะครับผมเองก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ
แล้วมันเป็นเรื่องจริงไหมคะ
คุณไอาย คุณใช่ไหมที่ส่งคลิปวิดีโอให้กับภรรยาของผมอะแต่โชคดีนะครับที่ภรรยาของผมอะเขาเชื่อใจผมแล้วก็ไม่ได้เป็นคนใจร้อน ผมอธิบายอะไรให้เขาฟังเขาก็พร้อมที่จะเข้าใจ คุณทำแบบนี้ทำไมอะครับ
ก็เพราะว่ามันเป็นเรื่องจริงไงคะ ก็ท่านประธานไปกินข้าวกับเด็กใหม่นั่นสองต่อสองใครเห็นก็ต้องคิดแบบนี้แหละค่ะ หรือว่ามันไม่จริงคะ
คุณก๊อต
ครับ
โทรหาคุณไอซ์เดี๋ยวนี้เลย ด่วน
ได้ครับ ฮัลโหลไอ้ แกรีบมาห้องประชุมด่วนเลยนะ ด่วนเลยแก เรียบร้อยครับ
สวัสดีค่ะ ท่านประธาน คือ ฉันก็ไม่รู้จริงๆค่ะว่าคุณคือท่านประธาน ฉันก็เพิ่งรู้เมื่อตอนที่ฉันเห็นคลิปนี้เองค่ะว่าคุณคือท่านประธานนะคะ
เรื่องนั้นอ่ะมันไม่สำคัญหรอกว่าผมจะเป็นอะไรอ่ะ แต่ที่สำคัญแน่ๆเลยเนี่ย มีคนที่ไม่รู้ความจริง และเอาผมอ่ะไปปล่อยข่าวเสียหายหาย
ความจริงอะไรคะ สิ่งที่เห็นเนี่ยมันก็คือความจริงอยู่แล้วไม่ใช่เหรอคะ
คือมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะคะวันนั้นน่ะฉันเจอท่านประธานโดยบังเอิญค่ะ
โอ๊ย
คุณคะ คุณคะ เป็นอะไรหรือเปล่าคะ
โอ๊ย
คุณคะ
เออคือผมเวียนหัวมากๆเลยครับ พาผมไปส่งโรงพยาบาลทีได้ไหมครับ
เออ เออคือ
เออนะนะครับนะครับผมไม่ไหวแล้วจริงๆอ่ะ
ได้ค่ะ ถึงแม้ว่าจะเป็นวันสัมภาษณ์งานของฉันแต่ชีวิตคุณสำคัญกว่า เดี๋ยวฉันจะพาคุณไปโรงพยาบาลนะคะ ค่อยๆเดินนะคะ ค่อยๆนะคะ
คือไอขอโทษนะคะ คือไอไม่ทราบจริงๆค่ะ คือท่านประธานเนี่ยคุณ
พอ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  ผมว่านะเรามาตัดสินเรื่องนี้กันดีกว่า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องจริงหรือไม่จริงก็ตามอ่ะแต่ผมอ่ะจะไม่ยอมให้ใครมาทำลายชื่อเสียงของบริษัทผมแล้วก็ตัวผมด้วย
คือไอขอโทษจริงๆนะคะ ท่านประธานคะ
และอย่าคิดนะครับว่าผมไม่รู้ว่าคุณอ่ะทำอะไรกับบริษัทผมไว้บ้าง
เออท่านประธาน
ต่อไปนี้นะคุณอ่ะไม่ต้องมาเป็นผู้จัดการของที่นี่ และผมจะให้คุณไอซ์อ่ะมาเป็นผู้จัดการใหม่ของที่นี่แทนคุณ
ท่านประธาน ท่านประธานคะ นี่แกยิ้มทำไมฮะเป็นบ้าหรือไง